ขอสัมภาษณ์คุณแม่คำศรีมูลกลางนะครับ ซึ่ง ได้อยู่ที่หมู่บ้านทุ่งบ่ออำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
จ้ะ
ซึ่งคุณแม่นะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับใช้ Happy One และ Happy Two ซึ่งก่อนที่คุณแม่จะใช้นี่คุณแม่เป็นอะไรนะครับที่เป็น
เจ็บท้องจ้ะ
เจ็บท้องเจ็บเขาเรียกว่าเจ็บมดลูกใช่ไหมครับ
เจ็บท้อง จ้าสิแม่นมดลูกจ้ะจ้า
ซึ่งไปหาหมอคุณหมอบอกว่าเราเป็นโรคอะไรครับ
ว่ามันมดลูกล่ะ
เป็นมดลูกนะครับ
จ้า จองใส่แอว บัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยหมดความสามารถแล้วล่ะหมอเลยว่าจั่งซี้บัดนี้ก็เลยไปกินหมออิหยังล่ะหมอที่แม่ยายพรพาไปล่ะ
กินผลิตภัณฑ์ของหลายบริษัทนะครับเนาะคือเราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ของหลายบริษัทแล้วแต่ไม่ดีขึ้นและก็หมดเงินมาเยอะนะครับ
จ้าหลาย จ้า บ่จ้ะ เงินหลายแล้ว
จนคิดว่าตัวเองจะดีขึ้นไหมครับ
จ้าบ่เลยบัดนี้แม่พรเลยชวนข้อยมากับพ่อนี่ล่ะพ่ออิหยังพ่อเฒ่าติ
จน ครับท่านคุณลุงเผานะครับ
จ้า
ก็เลยได้พามาที่บริษัทเรา
ก็เลยไปอุดรก็เลยบัดก็บ่มีเงินดอกคุณแม่พรเจ้าซื้อแหน่ไปกินลองเบิ่งแหน่หมดเงินแล้วเลาก็เลยซื้อไปสองกล่องก็เลยไปปันกันเอาไปกินมันคือเป็นบ่ปวดแล้วยายพรก็เลยว่าจั่งซี้มันดีอยู่ตั่วล่ะว่าซั้นเงินลูกมาก็เลยฝากนำเลามาซื้ออีกเดะบัดแต่ไปอุดรก็ไปสมัครแล้วล่ะว่าจั่งบ่แพงว่าซั้นว่าบัดก็เลยมาเอานำเลาแบ่งเงินกัน เงินลูกมาก็เลยมาส่งเลาไปจั่งซี้นะคุณหมอแล้วก็บ่อยากให้มันหมดนะ
ครับ
อันนี้ลางเที่ยกินเพิ่นว่าสองกินเช้าแลงเนาะอันเดียวเดียวนี้ก็กินเช้าแลงคือกันนั่นล่ะ เลยดีแม่ใหญ่ก็ปวดเลยว่าสู้เฮ็ดจั่งใด ไปกินยานำยายพรแม่ใหญ่ก็เลยมาแบ่งกันเขาก็เลยว่าดีจั่งว่าเลานำมา
ครับ
ดีใหญ่ใหญ่ใหญ่ว่าซั้นดอกตาก็ฟางเป็นขาวเป็นตาดำหมดแล้วบัดนี้ก็ว่าสิไปเดินเร่งลอกมันเลยบ่ถึงคิวมันมันเลยบ่ลอกให้มากินยานี่ผัดแจ้งออก
อืม
ก็แจ้งออกนำตาก็ได้
ตอนนี้เป็นเบาหวานด้วยไหมครับ
บ่จ้ามันเจ็บท้อง
ครับ พอสรุปแล้วนะครับซึ่งคุณแม่นี่ครับทางหมอโรงพยาบาลบอกว่าคุณแม่เป็นเกี่ยวกับมดลูกซึ่งมีอาการปวดมากสามีนอนด้วยไม่ได้ใช่ไหมครับ
จ้า จ้า บ่เลยสันยกเลยเลาก็ยกว่าข้อยอยากบ่อยากข้อยก็บอกเจ้าไปจ้างกะหรี่โลดสันว่าข้อยบ่เอานำเจ้าข้อยเจ็บท้องข้อยสิตายแล้วว่าซั้นดอกเจ้ามาข้อยตีแหลกอย่างเดียวว่าซั้นดอกผัวก็ยกเมียก็ยกเลาก็บ่เอาดอกว่าเดี๋ยวนี้เลาก็ขอก็บ่ให้เลาคือเก่าเออข้อยสิไปหายาคันว่ายาดีข้อยสิไปหาเงินมาซื้อให้เจ้ากินเด้อ
ครับ
ว่าจั่งซี้แต่ว่าขออย่างเดียวเจ้าอย่าเพิ่มนอนนำข้อยข้อยกินยาหลายหลายชุดก่อนก็เลยว่าจั่งซี้เลาก็ฟังอยู่ดอกว่า
ครับ คือก่อนนั้นนะครับซึ่งภาษาบ้านเรานะครับคือคุณแม่สามีนอนด้วยไม่ได้เลยนะครับแต่สามีก็ยังมาขอนอนด้วยนะครับซึ่งบอกว่าแม่ขอนอนด้วยได้ไหมนะครับคุณแม่บอกว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องลงไม้ลงมือเลยว่าไม่ให้นอนด้วยนะครับ
จ้า จ้า บ่
ผลสุดท้ายได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรา ใช้แล้วนะครับ
จ้าดีอีหลี
ได้ยินว่าให้คุณพ่อนอนด้วย ใช่ไหมครับ
จ้า
จริงหรือเปล่า
ก็นอนนำอยู่เที่ยหนึ่งอยู่
นั่นแหละครับ คือแลกกันระหว่างคุณลุงเอ้ยคุณพ่อนะครับซื้อผลิตภัณฑ์
จ้า
Happy One Happy Two มาให้ก็เลยให้นอนด้วยนะครับ
บ่ตั๋วดอก จ้า
ซึ่งนี่ก็คือเป็นข้อมูลจากคุณแม่
จ้า
ทางบริษัทเรานะครับ จะขอขอบคุณคุณแม่ แล้วเราก็มานั่งคุยกันข้างนอกนะครับ ซึ่งคุณแม่ให้ข้อมูลกับทางบริษัทเราเยอะแยะมากมายนะครับ
จ้าดีอีหลี
จ นนะครับ จนคุณแม่ไม่อยากจะพูดเลย วันนี้ขอขอบคุณคุณแม่มากที่ให้ข้อมูลกับทางบริษัทเราขอบคุณครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ดีอีหลี